แกมานี่ มานี่
แม่ แม่ค่อยๆลงนะคะ พี่นะพี่ทำแบบนี้กับแม่ฉันทำไม
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้อะฮะ ใครใช้ให้แกพาแม่แก่ๆของแกมานอนในห้องฉันอะ
พี่ก็แต่งงานมีสามีไปแล้วตอนนี้ห้องนั้นก็ยังว่างอยู่ ตอนนี้แม่ฉันไม่สบายฉันพาแม่อยู่บ้านตั้งสองสามวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปฮะ
แต่เนี่ยมันบ้านน้องชายฉันและห้องนอนนั่นน่ะมันก็เป็นห้องนอนของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะให้ใครนอนหรือไม่ให้ใครนอนก็ได้ แล้วแกพาแม่แก่ๆของแกมานอนในห้องฉันเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันมาตายในห้องฉันจะทำยังไง เอ้ย อีเราอีแกกล้าตบฉันเหรอ
ใช่ฉันตบพี่ พี่มีสิทธิ์อะไรมาเรียกจิกแม่ฉันแบบนี้ ที่ผ่านมาฉันยอมพี่มาโดยตลอด พี่ถึงได้ใจถึงขั้นมันด่าแม่ฉันแล้วก็ทำร้ายแม่ฉันแบบนี้ไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่นี่มันบ้านฉัน ตอนนั้นที่ฉันให้พี่อยู่ที่เนี่ยเพราะฉันเห็นว่าพี่ไม่มีที่อยู่ ฉันอุตส่าห์ให้ที่อยู่ที่กินมาตั้งหลายปี คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี แล้วตอนนี้พี่แต่งงานมีสามีไปแล้วอ่ะ ฉันได้เห็นพี่เข้าออกบ้านนี้เป็นว่าเล่นอยู่เลย ทำไมหรอพี่ไม่มีบ้านให้อยู่หรอหรือว่าไม่มีที่ซุกหัวนอน
นี่แก
เสียงดังอะไรกัน เอะอะโวยวายไปถึงหน้าบ้านเลย
ไอ้หอม เมียแกเนี่ยมันพาแม่แก่ๆของมันมานอนในห้องฉัน แถมมันยังตบหน้าฉันด้วย แกต้องจัดการให้ฉันนะ
ดาว คุณเป็นเมียผม พี่นาเป็นพี่สาวผม คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่นาเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ คุณแต่งงานเป็นเมียผม คุณก็ต้องเชื่อฟังผมสิ แล้วนี่มันอะไร คุณพาแม่มาบ้านผมทำไม นี่อย่าบอกนะว่า ถ้าแม่คุณเป็นอะไรไป ผมต้องช่วยทำศพให้ด้วย
หุบปากหนาของแกไปเลยนะ แกเป็นสามีเป็นลูกเขยภาษาอะไรฮะ แม่ฉันไม่สบายพาอยู่บ้านตั้งสองสามวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ แกอย่าลืมสิ ตอนที่แกแต่งงานเข้ามาแกก็มาแต่ตัว ไม่มีอะไรติดตัวมาแม้แต่บาทเดียว แม่ฉันยังไม่เคยรังเกียจแกเลย แถมยังให้เงินไปลงทุนตั้งก้อนนึงอ่ะ แต่ตอนนี้แม่ฉันไม่สบายแถมยังสุขภาพไม่ค่อยดี แกกลับมารังเกียจแม่ฉันนั่นเหรอไอ้แม่ละคุณ
ผมรู้ว่าเมื่อก่อนแม่คุณดีกับผมมาก แต่ตอนนี้เราแต่งงานกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ไปสิ
ดาว แม่ว่า แม่กลับบ้านนอกดีกว่านะลูก ลูกจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ดีรีบใส่หัวกลับไปซะ
หุบปากไปเลยนะ แม่ แม่ไม่ต้องไปไหนทางนั้นนะคะแม่กลับเข้าห้องไปพักผ่อน เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ ส่วนแกสองคนอะใส่หัวไปจากบ้านฉันซะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่เราสองคนฮะ
สิทธิ์อะไรงั้นเหรอ งั้นก็ตั้งใจฟังให้มันชัดๆนะ บ้านหลังเนี้ย ฉันเป็นคนซื้อ น้องชายแก มันคงไม่เคยบอกแกสินะ ว่าตอนที่มันมาแต่งงานกับฉันน่ะ มันมาแต่ตัว ไม่มีอะไรติดตัวมาแม้แต่บาทเดียว แต่ฉันไม่อยากให้มันเสียหน้า ฉันเลยไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับใคร ที่ฉันให้แกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเพราะฉันเห็นว่าแกไม่มีที่ไป ฉันคิดว่าพี่น้องจะได้อยู่ด้วยกัน แกคงคิดว่าน้องชายแกเนี่ยรวยมากงั้นสิ ที่แท้นะมันก็ไม่ต่างจากแมงดาตัวหนึ่งหรอก
นี่
เอาสิ แกลองทำลายฉันดูสิฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ใส่หัวไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมันลากตัวพวกแกออกไป ไป
ผู้ใดไม่มีความกตัญญู ผู้นั้นย่อมไม่มีวันเจริญ ผู้ใดที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ชีวิตย่อมไม่มีวันตกต่ำ
พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทยจะทำอะไร ฉันขอร้องแล้วพี่ พี่ปล่อยพวกเราสองคนไปเถอะนะ
นี่มึงรักมันมากใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกูจะส่งพวกมึงมาอยู่ด้วยกันในหลังนี้
พี่ไทยพี่ไทยอย่านะพี่พี่ไทยพี่ไทยฉันขอร้องละปล่อยว่าฉันสองคนไปเถอะนะพี่
ปล่อยเหรอ ฮะ ทำไมตอนทำมึงไม่คิด มึงมาสำนึกอะไรตอนนี้ กูไม่อยากเสียเวลาพวกมึง ตายเลย
วางปืนลง ใจเย็นก่อนเนาะ ใจเย็นก่อน เอ็งวางปืนลงแล้วมอบตัวซะโทษหนักจะได้การเบา
ไม่ต้องพูด ยังไงกูก็มอบตัวอยู่แล้ว แต่ก่อนที่กูจะมอบตัวเนี่ย กูขอระบายเลยนะ
ได้ เอ็งอยากระบายอะไรเอ็งอยากจะพูดอะไร เอ็งพูดมาได้เลย แต่พี่ขออย่างเดียวเอ็งอย่าทำร้ายผู้หญิงนะเว้ย
ยังไงกูไม่ทำร้ายมันอยู่แล้ว พวกกูรักมันมาก
ถ้าเองรักเขามากอ่ะ เองจะไม่ทำแบบนี้หรอกเว้ย เชื่อพี่ ปล่อยผู้หญิงซะ
ไม่ปล่อย เพราะเรื่องนี้เนี่ยกูไม่ได้เป็นคนทำ อีนี่มันเริ่มก่อน
พี่พิมพี่พิมฉันรักพี่ขนาดนี้อะทำไมพี่ถึงนอกใจฉันอะ
นอกใจเลยวะ กูว่าแค่เล่นๆน่ะ มันธรรมดาของลูกผู้ชายวะ ที่มีกิ๊กบ้างอะไรบ้าง
ทำไมพี่พูดแบบนี้อะถ้าฉันทำบ้างอะ พี่จะพูดยังไงคะ
ผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันเว้ย ถ้ามึงรับไม่ได้อะมึงก็เลิกกูไปซะ
พี่พูดแบบนี้เนี่ย ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยรักฉันเลยใช่ไหมคะ
กูเคยบอกรักมึงด้วยเหรอดูนา มึงออกจากบ้านกูไปซะ เราเลิกกัน
พี่พิมพ์ไม่นะพี่ ฉันรักพี่อะ พี่อย่าทิ้งฉันไปไหนเลยนะฉันขอร้องแล้วนะพี่ ฉันขอร้องละพี่พิมพ์พี่พิมพ์
นะ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา หรือว่าคุณจะโดนทำร้ายมาหนักแค่ไหนเนี่ย จะเป็นคนรักษาแผลใจคุณเองนะ และผมสัญญา ว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด
ค่ะพี่ไทย
พี่ไทยคะ วันนี้เนี่ย ฉันคงอยู่เฝ้าพี่ไม่ได้แล้วนะ ฉันเป็นห่วงบ้านนะพี่
ไม่หรอกหนูนะ คุณนอนเฝ้าผมไม่ได้เหรอ
ฉันเป็นห่วงบ้านจริงๆค่ะพี่ อีกอย่างฉันก็เพิ่งนึกได้ว่า ว่าก่อนที่ฉันจะมาเนี่ย ฉันลืมปิดแอร์ค่ะ
หนูนะ คุณนอนเฝ้าผมเถอะนะ ผมต้องการกำลังใจนะ
นี่พี่ไทย พี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงคะ หรือว่าพี่ไม่ไว้ใจฉัน
ก็ได้ คุณนาไปนอนบ้านก็ได้ แต่พรุ่งนี้เนี่ยคุณนาต้องมาหาผมแต่เช้านะ
ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ไม่รับวะ พอผมมาถึงเนี่ย อีนี่ก็นั่งกอดกับผัวเก่ามันอยู่นะ เป็นพี่เนี่ย พี่จะทนไหวไหมวะไอ้
เป็นพี่พี่ก็ทนไม่ไหวหรอกน้อง แต่พี่จะไม่ใช้วิธีนี้ ถ้าขืนเองยังทำอะไรแบบนี้ต่อไปอ่ะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกเว้ย เองต้องคิดถึงคนข้างหลังเองบ้าง คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงน้องที่รอเองอยู่ที่บ้าน ถ้าเองทำอะไรบ้าๆแบบนี้ต่อไปอ่ะ พวกเขาจะอยู่ยังไง
ผมขอโทษ
ใจเย็นนะน้อง ค่อยๆลดปืนลง แล้วส่งปืนมาให้พี่ ช้าๆนะ
พี่พิมพ์
พี่เข้าใจเองนะเว้ยน้อง ที่เองต้องทำแบบนี้ แต่เองทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และยังข่มขู่ให้เสียขวัญ ยังไงพี่ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ไป ไปโรงพักพี่
เออคุณครับ นี่กระเป๋าตังค์ของคุณครับ
นี่นี่แกขโมยกระเป๋าฉันเหรอ ฮะ
เอ้ยคุณคุณ คือคุณใจเย็นนะครับ
อ้าย นี่แกขโมยกระเป๋าตังค์ฉันยังไม่พอนี่แกยังจะมาลวนลามฉันอีกเหรอ หน้อยขืนแกกล้าแตะต้องตัวฉันอีกอะฉันฆ่าแกแน่ ถึงฉันจะเป็นผู้หญิงอะแต่ฉันก็สู้นะเว้ย
นี่คุณ คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะผมแค่จะช่วยคุณเฉยๆ
ฉันไม่เชื่อ ฉันจะแจ้งตำรวจให้มาจับแกเข้าคุก เฮ้ย นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แกจะไปไหนฮะ แกคิดเหรอ ว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆอะฮะ
นี่คุณ
โอ๊ย
คุณมีสติหน่อยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยโจรมันกำลังขโมยกระเป๋าตังค์คุณ ผมแค่เอามาคืนก็แค่นั้นเอง
ฉันไม่เชื่อ นอกจากแกจะขโมยกระเป๋าตังค์ฉัน แกก็ยังมาลวนลามฉันอีกอะ เออ เออช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
นี่คุณ นี่คุณทำร้ายผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมแค่จะช่วยเขา
ผมว่าคุณมากกว่า ที่ต้องใจเย็นอ่ะ ก็เห็นอยู่ว่าคุณทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณ คือเมื่อกี้เนี่ยโจรกำลังขโมยกระเป๋าตังค์ของผู้หญิงคนนี้และผมก็แค่เอากระเป๋าตังค์มาคืนเขาก็แค่นั้นเอง
สภาพอย่างคุณเนี่ยเหรอจะเอากระเป๋ามาคืนเขาอ่ะ ผมว่าคุณมากกว่ามั้งที่เป็นโจรอ่ะ เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงคิดว่าทำอะไรก็ได้ใช่ไหม คิดเหรอว่าผมจะเชื่อคุณ ไปไหน มานี่คุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไรเนี่ยปล่อยผมนะคุณ
คุณต้องไปโรงพักกับผม ผมจะพาคุณไปส่งตำรวจไปคุณต้องไปกับผมอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คะนี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เนี่ย ก็สองคนเนี่ยเดี๋ยวคุณ หาว่าผมเป็นขโมย ถ้าทั้งที่ผมเนี่ยกำลังช่วยผู้หญิงคนนี้
ไม่จริง ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครฮะก็แกอยู่กับฉันแค่สองคนนะเมื่อกี้อะแถมในมือแกยังมีกระเป๋าฉันอีก แถมเขายังจะจับหน้าอกฉันด้วยนะคะเมื่อกี้
ใช่ผมก็เห็น
ใช่นี่คุณทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ
ไม่ใช่ดาวคือผมไม่ได้ทำอะไร
พอสักทีเถอะ ฉันไม่ฟังคุณแก้ตัวอะไรทั้งนั้นอะ คุณใช้ฉันเชื่อใจคุณได้ไงคะ ทุกคนเขาเห็นเหตุการณ์กันหมด แถมหลักฐานก็อยู่ในมือคุณตั้งแต่แรกอะ ใช่คะ ไหนคุณบอกคุณจะเลิกทำตัวแบบนี้แล้วไงคะ นี่คุณต้องให้ฉันให้โอกาสคุณอีกสักกี่ครั้งอะคุณถึงจะพอใจอะ ฉันน่าจะเชื่อที่แม่ฉันเตือนตั้งแต่แรกนะคะ ว่าคนอย่างคุณอะมันไม่มีทางกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้หรอก
ดาวคุณฟังผมก่อนได้ไหม
ฉันไม่ฟัง แล้วคุณก็ลืมเรื่องงานแต่งของเราไปได้ เราจบกันแค่นี้
เดี๋ยวก่อนครับ พอดี ผมกับทีมงานถ่ายงานอยู่แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ ก็เลยบันทึกภาพเอาไว้เพื่อทุกคนลองดูนะครับ
พี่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 เพิ่งสิ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ยังไง ขอตัวก่อนนะครับ
ที่รัก ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่ได้เชื่อใจคุณเลยอะ
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก เพราะถ้าคุณเชื่อใจ และไว้ใจผมมากพอ คุณจะไม่ทำแบบนี้กับผม ดาว ผมเป็นแฟนคุณนะ คุณน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้จักผมดีที่สุดสิ แต่นี่อะไรอ่ะ คุณกลับไม่ฟังอะไรผมเลยอ่ะ แถมคุณยังไปเข้าข้างคนแปลกหน้า เชื่อใจพวกเขา ทั้งๆที่คุณไม่เคยรู้จักเขาเลย คุณไม่รู้ชื่อเขา ไม่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหน คุณจะให้ผมรู้สึกยังไงอะดาว
เป็นแฟนกันแท้ๆ แต่ไม่เข้าใจกันเลยเนาะ
พวกคุณสองคนก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณตัดสินผม โดยที่ไม่ให้โอกาสผมได้อธิบายอะไรเลย ผมช่วย แต่คุณกลับกล่าวหาว่าผมเป็นขโมย ทำคุณบูชาโทษเลย